สำบายดีพี่น้อง เสี่ยเอสกำลังย่างวัดเวทีพี่น้อง
ได้บ่ล่ะ
สิได้
คันนี้สิ คันนี้บ่
เฒ่า ย่างไปรับโทรศัพท์เพิ่นนี่นี่ โอ้ ไปทางพี้ ถ่าย
ครับ มื้อนี้อยู่อันอำเภอ ฮะ บ่ครับ บ้านโดด บ้านโดด บ้านโดดมื้ออื่นก็
นี่มาแต่ทางใดเนาะนี่เนาะ มาแต่บ้านใดเนาะนี่
เมื่อคืนนี่ติแม่ บ้านผงพัน เออ พันผง ไว้อันจะไปล่ะแม่
อยู่ในป่าเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทีมงานอยู่ในป่าเด้มื้อนี้ มื้อแคบๆ นั่นบ่
วัดแคบๆ นี่ จอดอยู่ถนนน่ะ
เออ
บ่มีแม่ผู้ใหญ่ บ่มี
คือบ่มีอีหยังอยู่หั่น เฮาก็อยู่ศาลาพักศพเนาะ มื้อนั้นก็ได้
ผมก็อยู่ข้างหลังผม
เออ
ผมอยู่หลัง
70 ใบเลยติแม่ผู้ใหญ่
ไว้เฮาก็อยู่ศาลาพักศพเด้มื้อนั้น
ขั้วหนึ่งตัวนั้นน่ะ
บ่ได้กินเลยเด้ บ่ได้ฮู้ว่า
แม่น บ่มี แล้วก็บ่มีอีหยังเด้อยู่หั่น บ่มี อยู่ศาลาพักศพก็บ่มีหยัง
บ่ฮู้ว่ามีกับข้าว
บ่มี บ่มีอยู่นี่ ผมสิบ่ให้ต้อยของวัดเลยอยู่นี่
คันว่ามื้ออยู่ศาลา เฮาอยู่ศาลาพักศพวัดแคบๆ นั่นบ่มีอีหยังดอก
ผมสิกำชับแล้วกำชับอีกเด้ คือถ้วยกับหม้อวัดนี่บ่ให้บายเลยเด้ มันบ่แม่นของบ่แม่นแนว ผมบอก
บ่เฒ่า มื้อนั้นเฮาก็มารุ่นหมู่บ่มีหยังอยู่หั่น
แล้วผมก็ออกรุ่นหมู่ที่ไหนมื้อนั้นน่ะ
ศาลาพักศพ เฮาอยู่ศาลาพักศพบ่มีหยังดอก
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ ไปนั่งแบกลงเจ้าบ่ไปรถ งานนี่แปลว่าเจ้าต้องการใส่รถ
เออ คันว่าอยู่ในศาลาวัดก็สิว่านำอยู่เนาะ อันนี้เฮาอยู่ศาลาพักศพก็บ่มีอีหยังเนาะ คันว่าอยู่ในศาลาวัดก็สิพอว่านำอยู่ เฒ่า เฒ่า เฮ้ย แม่นนั่นเขาก็เว้า เขากินเขาก็สิยายอยู่ตามนั่น
หมอลำเดี๋ยวมันสิ
เขาบ่เอามาดอก
ไปซื้อถ้วยให้มัน มันก็
แต่ถ้วยเขา เขากินแล้วเขาก็ว่าเก็บอยู่ พี่น้อง เออ ตั้งแต่เขาใส่ถ้วยเขาแท้ๆ เขายังบ่ล้างเอาอยู่ เขายังถิ่มไว้หั่นอยู่เว้ย เออ
เสียก็เสียหลายโพด 70 ใบ 70 ใบก็เข่ง
เว้าบาปเว้าเวรหมอลำเนาะ เจ้าก็ได้
ขี่ผ่าน
เออ แต่ว่าถ้วยเขาแท้ๆ เขายังบ่ล้างเอาอยู่
ไม้อยู่นี่จะได้สิคือไม้ผูก ต้นยัง ต้นยางบ่ จ้า เพิ่นว่า มันครัวมีแต่แม่ญิงไปแบกเอาเลยว่าซั่นอยู่เนี่ย ให้อัน ไปแม่เกี้ยง
เอารถแล่น
เอารถ
ไปเอา รถแล่น
ไป ไปสิ เพิ่นว่ามันมีแต่แม่ มีแต่แม่ญิงเฮ็ดครัวอยู่หั่น
นี่เด้น้ำ อันนี้เด้รถยู้
เออ นี่เด้ นี่ นี่เกี้ยง เกี้ยง ไปเอาข้าวสารอยู่ครัวนี่
นี่เด้ นี่เด้เฒ่า
โอ้ ข้าวสารเอามาแล้ว
เหลือแต่น้ำ
เหลือน้ำบ่นะพ่อ น้ำถังบ่นะ
น้ำกินแม่พ่อ
น้ำถังอัน
น้ำถัง เออ อยู่ครัวนี่ติพ่อ
บ่เด้ แต่เก่าเจ้าภาพเพิ่นสิโทรให้รถอัน
รถน้ำมาส่ง
แก่มาดิ แต่เก่ามันเท่าใดก็ 30 ถัง
ประสานให้แน่พ่อ ประสานให้เพิ่นแน่ เพิ่นสิได้เฮ็ดแนวกิน
น้ำให้ 30 ถัง กับข้าวสามสอบติ
แม่ครัวเพิ่นสิเฮ็ดแนวกิน
ข้าวสาร ครับ ครับน้ำ นี่เดี๋ยวเขาสิใส่รถคันนี้เหรอพ่อ เขาสิใส่รถคันนี้
เขา ฮะ เขาเจ้าสิขึ้นรถคันนี้ติ
ครับ เอาป้าเต้ยพ่ออยู่มาเองเลยทีนี่
โอ้ย มันบ่หนักดอกเฒ่า
พ่อเป็นผู้อยู่ข้าวสารมาเดี๋ยวหนึ่ง ห่วย คือมีแต่คนหนุ่ม
บ่หนักดอก
ผู้เฒ่าไปใส่หมดซั่นน่ะ
ผู้เฒ่าข้ากินเหล้า
เหลือแต่คน
ได้หนุ่ม ข้าวจักถุง ข้าวสอง
สี่ถุง สี่ เอาไปแล้ว แล้วว่าผู้เฒ่าข้าแต่กินเหล้าพะนะ เออ เหลือแต่คนหนุ่ม
เออ คนหนุ่มละดีแล้วล่ะพ่อ <laughs> เฮาจั่งได้เป็นคนหนุ่ม ก็บ่พอแล้วเนาะ มันก็บ่เต็มเนาะ
นับบ่ได้อยู่
แม่น มันก็นับถุงบ่ได้เด้จังซี่ สิว่าหมอลำกินเปียงมันก็บ่แม่นเด้ มันบ่เต็มแหมพี่น้อง <laughs> เออ มันปิดเดียว มันพอปิดซ้ำบ่พูดแล้ว เทใส่ปิดก็ได้ เออ สิว่าหมอลำกินเปียงก็บ่แม่นเด้ เพิ่นก็เอามาให้บ่นี่เนาะ เอ้ย เขาเจ้าเพิ่นเสี่ยเอียดอยู่ไสล่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง